การเจริญอานาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌาน ความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยาก เมื่อผ่านอุปจารสมาธิมาแล้ว ตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยือกเย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานนี้แบ่งออกเป็นสี่อย่าง คืออารมณ์ปฐมฌาน ปฐมฌานนี่มีองค์ห้า คือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา คำว่าวิตกก็ได้แก่อารมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก วิจารก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้น หรือว่าจะพูดกันถึงในกรรมฐานสี่สิบ เราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ สำหรับลมหายใจเข้า ถ้าสำหรับลมหายใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมฝีปาก อย่างนี้แปลการของวิจาร แล้วก็ปีติ ได้ความเอิบอิ่มใจ มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริญพระกรรมฐาน สามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้ สุขก็ได้แก่ความสุขเยือกเย็นที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได้ไม่มีความเอิบอิ่มใจมาก เอกคตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมหายใจเข้าออกอยู่ตามปกติ จิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่น อันนี้แปลการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาคืออาการของปฐมฌานมีองค์ห้า